สวัสดีครับคุณไม้คัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับคุณไม้
สวัสดีครับผมไม้ MP เด็กวัดนะครับ
สถานที่ที่เราอยู่นี่คือฟาร์ม MP เด็กวัดอยู่ที่ไหนครับผม
ใช่ครับ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ หรือมาง่ายๆก็วัดหลวงพ่อโสธรครับ
ครับคุณไม้ก็คือหนึ่งในทีมหงส์หยกแปดริ้วของเราด้วยนะครับแล้ววันนี้
ใช่ครับ
เราห่างหายจากคลิปเรื่องของ หงส์หยกอังกฤษหรือหงส์หยกสายประกวด
ครับผม
นะครับที่เราเรียกชื่อย่อ EB
ครับผม
English Budgerigar วันนี้ได้คุยกันเต็มหน้าเรื่องของ
ครับ
EB English Budgerigar นะครับ
ครับผม
ในฟาร์มหงส์หยกอังกฤษสายประกวดที่คุณไม้ทำอยู่ตอนนี้เพาะอยู่กี่คู่ครับ
ครับผม ทั้งหมดตอนนี้ประมาณ 30 คู่ครับ
30 คู่
ครับผม
นะครับแล้วตลา
โดยประมาณครับ
ดเป็นไงครับช่วงนี้ดีไหม
ตลาดช่วงนี้ก็โอเคนะครับ ก็ยัง เรื่อยๆครับ
ครับก่อนที่จะมาเจาะเรื่องตลาดแล้วเรามาดูคุณภาพนกในฟาร์มแต่ละตัวกันเลยดีกว่าเพราะว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เขาเรียกว่าซ้อมยืนประกวดมาอย่างช่ำชอง มีความสามารถนิ่งพอนะครับนี่อยู่ใกล้ๆยังไม่ไปไหนเลยแล้วแต่ตัวนี่โอ้โหเขาเรียกว่าอลังได้เลยนะแต่ถ้าท่านเห็นลูกเขาเนี่ยท่านจะว้าวกว่านี้นะครับเพราะว่าอลังกว่า ดูแต่ละตัวนี่คือพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มีทั้งตัวหลักๆเนี่ยต้นสายที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นสายของใครยังไงบ้างครับ
ครับ ต้นสายของผมมาจากพี่โอระยองครับ
คุณโอระยอง
ใช่ครับ หรือว่า ORY ครับ
ครับ ครับในเฟซก็
ใช่ครับ O ใช่ครับ
ORY แต่ห่วงขาเขาจะ ORY เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราพัฒนาจนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อยู่ในฟาร์มส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของสายเราเองละ
ใช่ครับ
เลี้ยงมาเริ่มต้นกี่ปีแล้วครับเนี่ย
4 ปีครับ
ปีนี้เข้าปีที่ 4แหมติดกิจกรรม
ใช่ครับ
ติดเรื่องโควิดทำให้กิจกรรมการประกวดของหยกเราห่างหาย
ห่างใช่ครับห่างหายไป2 ปีแล้วครับ
2 ปี
ใช่ครับ
ครั้งสุดท้ายที่ไปเนี่ยไปล่ารางวัลมาด้วย
ใช่ครับ
ได้ รางวัลอะไรมาบ้างครับสนามล่าสุด
สนามล่าสุดได้ Best in Show ตัวผู้1ตัวครับตัวเมีย1ตัวครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ได้2รางวัล
ใช่ครับแล้วก็
และรางวัลที่ 1อีก
รางวัลที่1กับที่2อีกทั้งหมดรวมทั้งหมด11รางวัลครับ
คือการที่จะเป็น Best in Show ได้เนี่ยเขาจะต้องผ่านด่านเรื่องของการเป็นแชมป์ในกลุ่มก่อนก็คือได้อันดับหนึ่งอะในรุ่นมาหลายตัวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ไม่งั้นโอกาสที่จะได้ทั้งผู้และเมียนี่ไม่ง่ายนะ
ใช่ครับ
ในรุ่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า นกแต่ละตัวนะครับในวันนี้ปี 2021 ที่จะเข้า 2022 เนี่ย
ครับ
สาย MP เด็กวัดเป็นยังไงบ้างบอกได้เลยนะครับว่าชอบตัวไหนจิ้มตัวนั้นเดี๋ยวไปดูนกกันครับก่อนที่จะมาดูนก 2021ไปสู่ 2022 เนี่ยเรามาดู
ครับผม ครับ
รุ่นแรกๆเมื่ออดีตที่เลี้ยงเมื่อ4
ครับผม
ปีก่อนเนี่ย
ใช่ครับ
ยังมีนกอยู่นะของคุณไม้ยังมีอยู่
มีครับ อันนี้ก็ไอถ้าเกิดพ่อแม่ชุดแรกเลยตอนนี้ก็น่าจะตายไปแล้วครับอันนี้เป็นลูก
รุ่นลูกแล้ว
ชุดใช่ครับลูกชุดแรกๆครับที่ทำได้ในนามห่วง
แต่
ORY นะครับ
ครับแล้วก็ยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้ยัง
ใช่ครับ ใช่ครับยังทำอยู่ครับใช่ครับ
ให้ผลผลิตอยู่ มาดูหน้าตาครับอันนี้เป็นกลุ่มสีอะไรนะครับ
เป็น
เป็นฟ้าเนาะ
ฟ้าครับฟ้าหลังดำครับ
ก็คือสีอย่างที่บอกว่าสีแบบ เป็นสีหลักๆของเราสีเดียว
ใช่ครับเป็นสีหลักครับ
ครับผม หรือว่าที่ผมจะเรียกนะเป็นกลุ่มสีเดี่ยวจะมองเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยไม่เหมือนนกฮอลแลนด์เพราะฮอลแลนด์จะมีสีผสมอยู่ในตัวเยอะแต่ถ้าสีเดี่ยวเนี่ยเป็นกลุ่มเดียว
ครับผม ครับผม
sky blue
ครับผม
นะครับเป็น normal รายละเอียด
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ก็เป็น คู่นี้นะครับที่จ่ายลูกเป็นวิงครับ
อ๋อแปลว่าตัวเขามียีน
ใช่ครับ
wing อยู่อันนี้โชว์ด้วยเหรอ
ใช่ครับมี เดี๋ยวพอให้ดูแม่ครับ
อ๋อให้ดูแม่
ครับผม
ที่ เคยคุยกันเรื่องกลุ่มสีวิงนะครับนี่ครับ
ใช่ครับกลุ่มสีวิงครับ นั่นเลยครับเป็นแม่พันธุ์ครับเป็นแม่กับพ่อครับ
คือจะเห็นนะครับพ่อแม่เป็นหลังสีดำนะครับ
หลังดำหนึ่งตัวหลังน้ำตาลหนึ่งตัวครับ
อ๋อหลังน้ำตาลด้วยแม่เป็นหลังน้ำตาลนะครับแต่ว่าเป็น split wing
ใช่ครับ
นะครับเลยทำให้จับคู่กันจนได้ลูกเป็น wing ออกมาได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าจับคู่แนวเนี้ยกลุ่มลูกที่เป็นหลังสีเทาหรือ wing เนี่ยจะน้อยหน่อย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมก็ให้ดูลูกตอนนี้นะครับที่ยังไม่ลงรังนะครับ
มา นะครับ
อันนี้เป็น นี่ครับให้พี่อดัมเลยก็ได้ครับ
นี่คือลูกเขานะครับ
ลูกครับ ลูกนกครับ
หลังสีเทานะครับอันนี้ชัดเจนนะครับโหดูนี่เป็น grey wing นะครับชัดเจนนะครับ
ครับผม
สมบูรณ์นะครับสวยงามแล้วดูแล้วโครงสร้าง ก็ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นอีกสัก 2-3 เดือนนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้อาจจะเสนอราคา10,000อาจจะยอมขายได้แต่ 2-3 เดือนเนี่ย10,000เอาไม่อยู่นะ ดูทรงนะครับกลุ่มหลังวิงในกลุ่มนกหงส์หยกอังกฤษหรือ EB นะครับไม่ได้มีเยอะในท้องตลาด
ใช่ครับ
โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เขามาเรียก golden wing หรือ rainbow อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับยิ่งหายากแต่ตัวเนี้ย มีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้แต่ใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้คือสวยงามมากครับก่อนที่มาเป็นพ่อแม่นี่เคยผ่านสนามประกวดไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม เคยครับตัวนี้เคยได้ที่สองของงาน เซ็นทรัลครับ
อ๋อเซ็นทรัลพระราม 2 ที่ทางคุณอ้ำพมรชัยนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับการจัดงานประกวดนกทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นี่แล้วก็เห็นบอกว่ากลุ่มสีฟ้านี่เราก็จะติดรางวัลประจำเลย
ใช่ครับ
ไม่ที่หนึ่งก็ที่สอง
อยู่ ที่หนึ่งที่สองที่สามต้องมีแน่ๆครับถ้าไปนะครับ
นะครับก็จะลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้หมดเดี๋ยวมาดูข้างๆอันนี้ก็เป็นกลุ่มสีฟ้าที่เคยประกวดเหมือนกันแล้วเป็นพ่อพันธุ์อยู่ปัจจุบันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นพ่อพันธุ์ใช่ครับ
ครับผมนี่มาดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีเลือดวิ่งเนาะ
ไม่มีครับ
แล้วถามนิดนึงคู่ที่จับคู่วิงนั่นนะได้ลูกวิงโดยบังเอิญหรือว่าตั้งใจหรือว่ารู้ก่อนไหม
ไม่รู้ครับได้วิงโดยบังเอิญครับ
อ๋อได้บังเอิญครับมี split wing อยู่ในตัวครับเลยได้ลูกที่มีมูลค่าเลยถ้าลูกเป็นหลังดำเนี่ยอาจจะราคาหลักหมื่นหรือไม่ถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
20,000 แต่พอเป็นหลังสีเทาปุ๊บราคาขึ้นเลยเพราะในตลาดมีน้อย
ครับผม ใช่ครับ มีน้อยครับ
นะครับอันนี้ก็คือกลุ่มสีฟ้าเนี่ยเป็นกลุ่มสีหลักของบ้านตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เริ่มเลี้ยง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูในรุ่นต่อไปบ้างมีอะไรอีกนะครับที่นี่ของเยอะครับของดีครับ
ก็ รุ่นต่อไปก็จะเป็นจะมีไซส์แล้วก็มี power ขึ้นมาหน่อยครับ up gen ขึ้นมา
อ๋อ
up power หน้าขึ้นมาครับ
ครับดูโครงสร้างนะครับอันนี้จะเป็นโคบอลครับสีเดี่ยวก็จะเรียกว่าโคบอลนะครับตัวเพศผู้ส่วนเพศเมียเนี่ยก็ฟ้าหลังน้ำตาลนั่นเอง
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นะครับเพศผู้นี่ครับเรียกโคบอลนะครับ รายละเอียดนะครับโอ้โครงสร้างอลังการหน้าตา
ครับผม
เอาเรื่องนะ ไม่ธรรมดาส่วนตัวเมียเนี่ย
แล้วก็ตัวเมียครับ
อาจจะดู สูงน้อยกว่าแต่ความอลังนี่ไม่ด้อยนะครับ
ใช่ครับ
ดูอกครับ อันนี้ไม่ได้ดูอกแล้วทะลึ่งนะไม่ได้มีนมนะ นกไม่ได้มีนมแต่รอบอกเขาใหญ่มากนะครับ อย่างกับลูกเทนนิสเลยนะครับกลมเบ้อเริ่มเลยแล้วหัวโหโตมากนะครับนี่ก็คือคู่นี้ก็ อันนี้ยังไม่ได้ใส่กล่องแปลว่า
ใช่ครับกำลังรอทำอยู่ครับรอจับคู่กำลังรอทำครับ
อันนี้คือวิธีการของคุณไม้
ใช่ครับ
คือการจับคู่นี้ต้องให้เขาอยู่ด้วยกันก่อนที่จะมาเอารังมาใส่ใช่ไหมครับดูว่าเขาจีบไหมนะครับคู่นี้
ใช่ครับ ครับผม คู่นี้เขาจีบกันแล้วครับ
อ๋ออายุประมาณเท่าไหร่ครับสองตัวนี้
ตัวเมีย ตัวเมียประมาณ1 ปีครับตัวผู้2 ปีครับ
ตัวผู้2 ปีนี่เขาดูที่ห่วงขาเนาะห่วงขาสีลายตัวนี้
ใช่ครับ สีดำครับ
สีดำครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนกหงส์หยกสายประกวดเนี่ยหรือว่าอิงลิชบรรยากาเนี่ยเขาจะมีห่วงควบคุมปีอยู่ไม่ว่าจะชมรมไหนก็ตามแต่นะครับเขาก็จะใส่สีเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อายุห่วงสีดำเนี่ยอายุ2 ปี
ครับผม
ห่วงปีหนึ่งนี่สีเขียวอะฮะสีเขียวนะครับแต่ถ้าท่าน
ใช่ครับ
อยากรู้ว่า ห่วงขาที่เนี่ยที่ใส่นกเนี่ยสั่งที่ใครก็สั่งที่ครูจ้าหรือสั่งที่อดำได้นะครับมีทำให้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็คือจะบอกอายุนกสำหรับกิจกรรมประกวดเพราะว่าการประกวดนกหงส์หยกอังกฤษเนี่ยเขาจะมีประกวดแบบนกโตกับนกที่เด็กเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
young bird
ใช่ครับยังเบิร์ดครับ
young bird เนี่ยต้องดูได้อย่างเช่นนกปีเดียวไม่สมมุติเป็นปีห่วงสีม่วง
หง ม่วงครับใช่ครับคือนกปีนี้ครับ
เพราะนั้นเนี่ย คุณไปใส่สีเขียวคุณไปลงประกวด young bird ไม่ได้
ใช่ครับ
ต้องใส่สี ม่วงเท่านั้น
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับอันนี้คืออีกรุ่นหนึ่ง
ครับผม
เจนต่อมาของ MP เด็กวัด
ครับ
เดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปกันครับครับเราจะเห็นความอลังการในแต่ละปีที่มีการพัฒนา
ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าตัวที่ top สุดในช่วงบ้านที่เป็นแบบคู่เอกแบบ
ครับผม
เด็ดๆเลยเนี่ยคือที่อยู่ข้างหลังเรานี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับคู่นี้เลยครับคู่เด็ดที่สุดนะตอนนี้นะครับ
เด็ดยังไงบ้างเด็ดทั้งเรื่องของตัวเขาเอง
ตัวเขาเองครับ
แล้วก็เรื่องของการจ่ายลูก
แล้วก็การจ่ายลูกครับ
นิ่งมากเลย
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นสีอะไรครับตอนนี้ตัวเขาเป็นขี้ม้าเพศผู้
เอ อใช่ครับ ก็มีขี้ม้าครับมีโกลเด้นครับเพราะแม่เขาเป็นโกลเด้นครับ
ตัว เพราะแม่เป็นโกลเด้นเทา
ใช่ครับ
นะครับ ก็ยังมีสีขี้ม้าซึ่งเป็นสีหลักอยู่แล้วที่บอกว่าทุกบ้านที่ต้องการพัฒนานกหงส์หยกสายประกวดเนี่ยต้องมีนะครับแล้วก็มีโกลเด้น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีโกลเด้นฟ้าครับใช่ครับ
สีพัฒนา นะครับออกมีโกลเด้นฟ้าด้วยแต่ว่าตะกี้เห็นแวบๆนี่มีตัวหนึ่งเด็ดๆเนี่ยลูกเขาเดี๋ยวดูลูกกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ
เดี๋ยวจะมองว่าเอ๊ะพ่อแม่เด็ดยังไงนี่ดูลูกตอนแรกผมคิดว่าเป็นนกโตนะครับจับมาข้างหลังเนี่ยเหมือนกับนกโตเลยนะครับ
พี่อดำจับได้เลยครับ
ครับนะดูครับอันนี้ครับเป็นฟ้านะครับนี่
นี่เลยครับ
หน้าเหลืองเลยครับ นี่ครับไม่ได้มีเยอะอันนี้หลังน้ำตาลเนาะเกรดสีตัวก็เลยอาจจะ
ใช่ครับ
drop ลงไปนิดนึงนะครับ เฮ้ยแต่ความเข้มของความเหลืองเดี๋ยวพัดขนน่าจะเข้มกว่านี้เพราะดูแล้วเริ่มมีแล้วแน่โชว์กันจิกนิ้วอดำครับ ตอนแรกนี่มองข้างหลังนึกว่านกโต นี่ใหญ่กว่านกพ่อแม่พันธุ์บ้านผมนะเนี่ย <laughs> ตัวเนี้ยครับนี่ลูกนกนะครับอายุกี่วันกี่เดือนครับเนี่ย
ลูกนกครับ ประมาณตอนนี้ประมาณ2 เดือนฝ่าๆครับ
ลงรังมาได้ไม่นานแหมเสียดายนะ
ยังไม่ลงครับ
เสียดายเนาะ
ใช่ครับแม่เขา
เสียดาย แม่เขาเล่น
ช่วงอากาศเปลี่ยนบ่อยๆแม่ใช่ครับ
เครียดแม่เครียด นะเล่นลูกเขาจนขนนั่นเลยแต่ไม่เป็นไรตัวนี้เอาไปพัฒนา
ครับผม
พอดูแล้วหน้าตานี่อลังมากแต่ถ้ามีคนอยากจะ ได้ไป
ครับ
เสนอราคาที่เหมาะสมนี่คุณไม้ก็เปลี่ยนใจ ได้นะลองดูนะครับสวยงามมากนะตัวนี้ดูใบขนดิครับอลังการเลย
อันนี้ก็เป็นลูกชุดล่าสุดนะครับ
ครับของพ่อแม่คู่เอกของเรา
ใช่คู่เอกครับ
ตัวคู่เอกของเราเนี่ย เป็นรุ่นลูกด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นพ่อในตัวด้วย
ใช่ครับ
คือตอนนี้มี3เจนแล้ว
ใช่ครับ 3 เจนครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูว่า ทั้งปู่ทั้งตัวลูกปัจจุบันเนี่ย
แล้วก็หลานครับใช่ครับ
เรียกว่าหลานเนี่ย นะครับมีหน้าตาไง
นี่คือปูครับ
นี่คือ
คือปู่ครับ
ตัวนี้ก็คือปู่เขานะครับเป็นพ่อ
ปู่ครับ พ่อของไอ้คู่เอกครับ
เป็นพ่อคู่เอกรุ่นปู่เจนแรกเลยนะครับยังอยู่นะครับอันนี้ยังให้ลูกอยู่ทำตอนนี้คู่นี้ตั้งใจทำอะไรครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ตั้งใจทำ split recessive ครับก็คือแม่ตอนเนี้ยไอ้นี่เขาเป็น
อ๋อ
recessive ครับ
คือคู่เขาเป็น recessive
ใช่ครับ
จะทำ split recessive ที่หน้าตาอลังการหน่อย
ใช่ครับแต่อยากได้
แต่
split re
ครับ
เพราะปู่ตัวเนี้ยคือจ่ายหน้าครับเป็นนกจ่ายหน้าครับ
อ๋อ
แล้วก็โครงสร้างก็เลยอยากมา split re เพื่อให้มีโครงสร้างและหน้าที่อลังการและมี power หน่อยครับ
ครับผมเพราะว่าในอดีตเนี่ยการพัฒนานกสีเนี่ย โครงสร้างกับหน้าตาเนี่ยจะไม่อลังการเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นนกของประเทศไทยหรือนกต่างประเทศนะครับจะมีน้อยตัวที่แบบสมส่วนสมบูรณ์นะครับอันนี้คือเราจะทำ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
split เพื่อจะแกะ
ใช่ครับ
recessive ที่มีโครงสร้างอลังการ
ใช่ครับ
แล้วฝั่งนี้ครับที่เป็นอันนี้รุ่นลูกใช่ไหม
อันนี้ลูกครับลูกของไอ้คู่เอกครับ
ลูกคู่เอกก็คือสีเดียวกับพ่อเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่หน้าตานี่เอาเรื่องนะตัวนี้หน้าตาไม่ธรรมดานะ ดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวให้เขาดูตะกี้เราจะเห็นแล้วนะครับ
เห็นตัวที่
ตัวที่
เปิดนะครับมันจะมีขี้ม้า2ตัวครับ
ครับตัวนี้ครับโอ้โหตัวทั้งโครงสร้างความยาวความใหญ่นี่เขาไม่ธรรมดาแล้วคู่นี้ตั้งใจทำอะไรเอ่ย
คู่นี้ตั้งใจทำนกไซส์เหมือนกันครับ
ครับเข้ากับ
อันนี้เข้ากับนกเขียวครับ
นกเขียวเอาทำโครงสร้างอลังการเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อันเนี้ยมันขาดไซส์กับขน
ครับผม
มัน
ความรู้สึกเรา
เก็บทรงครับใช่ครับผมอยากได้มันยาวกว่านี้ครับก็เลย
เลยเข้ากับ
ตัวเมียครับนี่ครับก็จะเป็น
ที่ดูบัฟหน่อยดูบัฟหน่อยนะ
ใช่ครับ
พวกสายตัวเมียนี่นกอย่างสมัยก่อนนี่คนที่ทำแนวนี้สมัยก่อนจะเป็นคุณโหน่งนะ
อันนี้มีลูกแล้วครับ
อ๋อนี่ครับตัวนี้คือจะทำโครงสร้าง
ใช่ครับ
สีเขียวเนี่ยของเราเองใช่ไหมห่วง
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เป็นนกพี่เอครับพี่เอท่าข้ามครับ
อ๋อตัวผู้เนี่ยของเราส่วนตัวเมียตัวแม่เนี่ยของคุณเอท่าข้าม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหอลังการเลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นลูกนะครับ อันนี้ก็ มาติดต่อกันเองนะ
ก็ มีแล้วครับมีลูกแล้วครับ
มาติดต่อเองครับราคานะครับไม่มากพอก็ไม่ขายนะครับแค่นั้นเองนะครับ <laughs> มีลูกแล้วด้วย
กำลังจะแตกครับ5 ใบครับ
<laughs> บางซันเห็นแล้วบอกว่าโอ้โหอยากเลี้ยงแล้วอยากกลับมาเลี้ยงอังกฤษบ้างแล้วอ่ะมาดูสายที่บอกว่าจะทำ recessive
ใช่ครับ
ไม่ใช่มีกรงเดียว
ไม่มีกรงเดียวครับ
มีกรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
กรงนี้ครับตัวพ่อเป็นยังไงครับเนี่ยฟ้าหลังน้ำตาล
พ่อมันเป็นฟ้าหลังน้ำตาลครับ
สายเราเองหรือเปล่าครับ MP
สายเอาเองครับ MP เด็กวัดครับ
นี่ครับกำลังไต่กรงนะเดี๋ยวมาดูตอนที่มีฟอร์มหน่อย <laughs>
อันนี้หน้าตาก็เลอะเทอะหน่อยครับเพราะเลี้ยงลูกครับ
ครับผม
เป็นคุณพ่อครับ
แล้วเราอันนี้สายเราเองด้วยโอ้โหเป็นสายเหมือนกับสายหลักวะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ดูหน้าตาลังกาเลยเนี่ย
ใช่ครับต้นสายก็มาจากที่โอระยองครับ
อ๋อแล้วตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่
เป็นอะไรเอ่ย
ตัวแม่เป็นสแปงเกิลครับ
แต่มีแฝง recessive เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวดูตัวแม่นะครับ
แม่ไม่ออกหรอก ต้องถ่ายในนี้ครับ
ครับนอกเดี๋ยวดูตัวแม่นะครับแม่กำลังไข่อยู่ครับกำลังกกลูกอยู่ครับ
ใช่ครับ
เอาเลี้ยงลูกอยู่นะครับ เป็น spangle แต่เขามียีน recessive เหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วพ่อก็เป็น normal รายละเอียดมี recessive
ใช่ครับ
คุณจะเห็นนะครับว่าการทำ recessive เนี่ย บางทีเขาแฝงมาจากนกใน mutation อื่นๆได้นะครับ อย่าง spangle ตัวเมียกับ normal หลังน้ำตานะครับ
ครับ
ก็จ่ายลูกเป็น recessive มาแล้ว
ใช่ครับคอกแรกที่ทำ recessive อย่างเต็มตัวครับ
อ๋อแล้วรู้ได้ยังไงตั้งอันนี้คือตั้งใจใช่ไหมครับเราแกะ
อันนี้เป็นลูกนกบ้านเราเองครับ
อ๋อ เป็นมาจากสาย recessive
ใช่ครับ
เราก็เลยรู้นะครับมาแกะกันนะครับแต่จำนวน recessive อาจจะได้ไม่เยอะนะครับข้อหนึ่งอาจจะได้มาหลุดมาตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับ spangle นะครับ split recessive นะครับนี่ลูกนกนะครับ
ทั้งหมดน่าจะประมาณ
เดี๋ยวนะครับมาดูในรังเนี่ยปกติใช้วัสดุรองรังเป็นอะไรครับเนี่ย
ที่เรื่อยครับ
ขี้เลื่อยนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีให้ millet spray ไว้ด้วยนะครับแม่ไม่ต้องออกนอกกรงมาบ่อยนะครับนี่
ใช่ครับ ครับ นี่ก็นี่ครับ
ครับผม
ทั้งหมดน่าจะประมาณ7 ใบครับ
7 ใบฟักมาแล้ว 5คุณจักสนใจเอาไปสักฟองไหม
ใช่ครับ
<laughs> ไปฟักต่อ
นี่ก็มีเชื้อ7
นะครับ
ใบครับรอลุ้นอยู่ครับ
ครับผมมา เดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่พิเศษอีกอันหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จับคู่โดยบังเอิญ
ใช่ครับ
แล้วได้เป็น recessive
ใช่ครับ
อันนี้คือลูก recessive นี่ลงรังไว้ยัง
ลงแล้วก็คือไอ ลายเต็มไงครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูนะครับอันนี้พ่อเขาเป็นลายหยาบ
ใช่ครับ
แม่เป็น ฟ้าหลังน้ำตาล
แม่เป็นฟ้าหลังน้ำตาลครับ
แล้วไปจับคู่เขายังไงครับเนี่ย
อันนี้ไม่ได้จับเองนะครับคือเขาจับคู่กันในกรงบินครับ แล้วเราก็เลย
อ๋อ
เอาเข้ามาเข้ากรงเพาะครับทำลูกครับ
ปรากฏว่ามีลูกเป็น recessive หลุดมา
ใช่ครับ
แล้วสวยด้วยเดี๋ยวผมให้ดูครับ recessive ตัวนี้สวยด้วย
ก็จ่ายลิขสิทธิ์มาหลายตัวแล้วครับนี่ก็
ครับ นี่ก็น่าจะมีมาอีก
มีแน่นอนครับนี่ก็คือลายขึ้นมาแล้วครับว่าเป็นลีแน่ครับ
อ๋อนะครับนี่
นี่ครับลูกเขาครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับลีนะครับ
ก็ดูจากสีแล้วน่าจะรีลายเต็มเหมือนกันครับแค่มีขั้นขาวตรงกลางสองอันนี่เองครับ
ใช่ใช่นะครับเดี๋ยวมาดูตัวลูกตัวที่โตหน่อยนี่คือลูกของเขานะครับคุณไม้ครับเป็น
ใช่ครับ
recessive ที่ เกิดจากพ่อแม่ รักกันเองเป็นการความบังเอิญของยีน
ใช่ครับ
recessive ที่เกิดขึ้นในบ้าน
ครับผม
ถ้าพ่อแม่ไม่มีแฝงยีนนะครับลูกอาจจะมาราคาหลักไม่ถึงหมื่น
ครับผม
แต่พอมาหล่นมาเป็นแบบนี้ครับก็ ลูกก็น่าจะไปถึง5หลักได้สบายๆนะครับนี
ใช่ครับใช่ครับ
่ สวยงามมากแล้วก็มีสปริงหัวเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับตอนโตสมบูรณ์กว่านี้นะครับถือว่าบ้านนี้ก็กำลังพัฒนา recessive เลย
ใช่ครับ
นี่เป็นอีกสีหนึ่งที่น่าจะเห็น ความแปลกใหม่สวยงามในส่วนของ MP เด็กวัดนะครับ
ใช่ครับ แต่เราก็ยังมีสีหลักอยู่ปกตินะครับเราจะไม่ทิ้งสีหลักนกเรานะครับแต่นี้ก็เหมือนแบบช่วงนี้
ครับ
มันกำลังเป็นที่นิยม
ครับ
และอย่างคือเรากุ๊กด้วยครับเราก็เลยเดินสายต่อเลยครับ
มาต่อพัฒนาต่อนะครับสีหลักเราก็มีขี้ม้าเทาเขียวอยู่แล้วที่เป็นสีหลักของบ้านนะครับเป็นสีประกวดแล้วเดี๋ยวมาดูสีอื่นๆที่
ใช่ครับ ใช่ครับของเราครับ
สวยงามไม่แพ้กันครับนอกจากสีหลักแล้วนี่ยังมี mutation อื่นด้วยนะเดี๋ยวจะเห็นว่ามีรายละเอียดรายอย่างไม่ใช่นะมีสแปงด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่ spangle นะครับ ตัวนี้ก็
แม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์เลยนะครับอันนี้พักอยู่กรงบิน
ใช่ครับ ใช่ครับพักอยู่ครับ
spangle นี่เคยส่งประกวดไหมกลุ่ม spangle
ชุดนี้ไม่ทันประกวดครับ
อ๋อต้องรอครูจักจัดสนาม
ใช่
ประกวดแล้วนะครับถึงจะได้ทันนะครับตอนนี้ก็เห็นบอกว่าเตรียมนกไว้อยากจะโชว์ในสนามประกวดมากเลย
ก็พอมีครับพอมีไปใช้คำว่าร่วมสนุกดีกว่าครับ
นะครับ ครับต้องวอนพี่ๆเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะครูจ๊ากนะครับจัดงานประกวดให้คุณไม้นิดนึงนะครับนกหงส์หยกอังกฤษนะครับเพราะเราห่างหายจากเรื่องของการประกวดในสนามประกวดของหยกอังกฤษมานานแล้วนะครับ
ครับ
นี่เป็นสแปงเกิลอีกตัวหนึ่งครับแม่พันธุ์เด็ดๆของฟาร์มนี้นะครับ
ใช่ หรือว่าถ้าดูหลากหลายหน่อยก็เชิญดูในกรงบินได้ครับ
เดี๋ยวขอดูตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็นลายแฟนซีบ้างนี่ก็เป็นอีกกรงหนึ่งที่ไม่ได้เป็นสีหลัก
ใช่ครับ
เป็นกลุ่ม pied
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็น pied แบบ clear flight pied นะครับ ดูนะครับนกหงส์หยกอังกฤษก็มีนะครับ clear flight pied นะครับแล้วดูโครงสร้าง ความตันความใหญ่อลังการมากอันนี้ตั้งใจทำอะไรครับในคู่นี้
ตั้งใจทำแฟนซีครับ
อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็บอกแล้วครับก็เริ่มขยับมาเป็นนกสีบ้าง
มีบ้างนอกจากสีหลักที่เรามีนะครับก็จะเพิ่มความหลากหลายนะครับซึ่งในกลุ่มแฟนซีเนี่ยเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
dominant pied
ใช่ครับ
ยังไงพ่อหรือแม่เป็นเนี่ยลูกก็ต้องเป็นแน่นอน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนนี้ได้ลูกยังเอ่ย
ตอนนี้ยังครับกำลังจะไข่ครับ
กำลังจะไข่เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันนะครับหรือว่าใครเข้ามาชมในฟาร์มคุณไม้ก็ติดต่อ หรือว่าทักมาล่วงหน้าได้นะคุณไม้ใช้เฟซว่าอะไรนะ
ใช่ อัตพลครับ
Attapol นะครับ
หนูชาวนาครับเดี๋ยวให้จ้าขึ้นให้ก็ได้ครับ
นี่ครับขึ้นตามนี้นะครับ
ครับก็
เราก็จะพูดอยู่เรื่อยๆนะครับ
นี่ก็เป็นสแปงครับ
นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มสีรองๆนะครับไม่นอกจากกลุ่มสีหลักแล้วมี spangle มีแฟนซีนะครับมี recessive
ใช่
ก็อยู่ที่ว่า ผู้ที่รักหรือว่าผู้ที่จะนำไปพัฒนาต่อเนี่ยมีจินตนาการที่จะนำไปทำอะไรแบบไหนอย่างไรก็มาปรึกษาได้นะครับ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ก็คือทำทั้งนกหงส์หยกอังกฤษและก็หงส์หยกฮอลแลนด์
ครับผม ใช่ครับ
แบ่งจำหน่ายทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ราคาหงส์หยกอังกฤษ
ครับผม
เริ่มต้นยังไงครับเนี่ย
เริ่มต้น 2,000 บาทครับเป็นลูกนกลงรังครับ
ลูกนกโรงแรม2 บาท
ใช่ครับ
อายุเยอะขึ้นก็อาจจะมีปรับราคาความสวยงาม
ใช่ครับแล้วก็ราคาขึ้นตามความสวยงามอย่างที่พี่อดัมบอกไว้ทีแรกเลยครับมันก็ขึ้นอยู่กับตามความสวยของนกเลยครับ
ครับผม หรือว่าอาจจะมีลายมาบ้างสีแปลกบ้างหายากบ้างของหวงบ้างอันนี้มีปัจจัยของการทำให้ราคาไม่เท่ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งเราเริ่มต้นที่ 2,000 บาทราคาไม่แพงสามารถติดต่อเราได้ที่ไหนครับ
ได้ MP Farm ครับ
อันนี้คือเพ
อีก เพจครับ MP Farm ครับ
จชื่อ MP Farm
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเฟซหลักก็อัตพลหนูชาวนาครับ
ครับ ครับเบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อ096ครับ927ครับ1249ครับ
ซึ่งหงส์หยกแปดริ้วของเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นสถานที่ติดต่อทั้งหมดเลยที่พูดมานะครับก็ติดต่อได้ครับจะไม่ว่าจะเป็น
ครับผม ครับ
ฮอลแลนด์หงส์หยกไทยอังกฤษ
ครับ
หงส์หยกสายประกวดมีครบมีทุกอย่าง
ครับผม ครับ
MP เด็กวัดที่เดียวจบครับหงส์หยกแปดริ้วอยู่ที่
แปดริ้วครับหรือฉะเชิงเทราอยู่แถวหน้าวัดโสธรครับ
หน้าวัดโสธรนะครับจำง่ายๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไม้นะครับ
ครับผม ครับ
MP เด็กวัดมากๆครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
รับทำห่วงขานกหลายชนิดติดต่ออดัมตี10 064 949 6556 ครับ